มันมีอะไรเหรอครับ คุณบอกมาเถอะ บอกมา เดี๋ยวฉันจะบอก นายพูนมานี้ ครับ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะพูนนะ ครับ ห้ามใครผ่านเข้าออกบ้านเราโดยพลการ เพราะขณะนี้พี่พูนก็เห็นว่าพี่ดมพี่เท่งก็บ้าแล้ว
เอา บ้ากันเนี่ยพันพรือครับ
ไม่ต้องรู้รายละเอียดหรอก หน้าที่ของพูนคือดูแล ใครผ่านเข้าออกโดยพลการไม่ได้ ผมล็อกแจไว้แล้ว แล้วกุญแจอยู่ไหน
เนี่ยครับ
ไว้ที่เพ็ญ ใครจะผ่านเข้าออกมาเอากุญแจที่เพ็ญตรงนี้ เสียเวลาสักหน่อยไม่เป็นไร
ครับ
เพ็ญปล่อยมามากแล้วคนบ้านนี้ ต่อไปนี้จะอยู่กันแบบบังคับเคี่ยวเข็ญกันดีกว่า หายบ้าแล้วค่อยว่ากันใหม่
ครับ
ถ้าใครผ่านเข้าออก ใครดื้อจัดการเลย เอาปืนนี้ไปพูน
ปืนนี้
ใช่
ครับ ครับ ถ้าใครดื้อยิงเลย ยิงเนี่ย ผมกูยิงไอ้เอวหักมั้ง แล้วกูยิงคนมันจะติดล่าง กูเล็งไปบนยอดพร้าว กูเล็งบนยอดพร้าวแล้วกูยิงไอ้ลายพร้าวแล้วได้หัวนอน ทีนี้พอตำรวจมาชันสูตรก็หาว่าพร้าวนู่นเล่นไร ใช่กูละยิงนอนเลยแกกูกลัวดีกันนะกู
ช่างแล้วบัด
จะมาเท่ง
อย่ามาใช่ไหมกับกูตะ กูไม่รู้จักใคร
ให้งานจำนวนว่าเท่งบัด
พี่เท่ง กูเป็นใครเหรอ อ๋อ กูไม่รู้จักเลย ไม่รู้ได้ไง กูพี่เท่ง เขารู้จักพี่เท่ง
ไอ้งานแรงก็มันบายแล้ว
อ๋อ
ใครแล้วล่ะ ไอ้เท่ง อย่าบอกนะว่าไม่ใช่เมียมึง
อันพันพรือ หลังจากที่เพ็ญไปเจอพี่ดมพรก็ไม่รู้จักเพ็ญ พี่เท่งก็ทำเป็นไม่รู้จัก บ้าจริงหรือบ้าปลอมล่ะไอ้เท่ง ใครล่ะมึง อ๋อ จำไม่ได้แล้วเว้ย ไอ้ร้อยเชียร์ฟุตบอล กูไม่รู้จักใครเลยบ้านหลังนี้ แม้กระทั่งกูเมียมึง ใครนี่มึง อีตุ้มเมียมึงนี่
เอาแล้ว
เฮ้ เปรตนี่กูสาดน้ำได้สักทีดิ อยู่กันมากี่ปีแล้วมาไม่รู้จักอะ กูไม่รู้จักเลย ตุ้ม มันไปปาผีไหนมาแล้วอะ ไอ้หนูนุ้ยแกที่นวลพอน้อยอะ ไม่รู้หนูนุ้ยนะ กูไม่จะรู้จัก บ้า
โว้ พ่อ ก็แล้วละไอ้เท่ง อย่าบอกว่าไม่ใช่ลูกมึงนะ แล้วลูกกูปลุ แต่ก็เลยมันกูปั๊บมันก็ตกเลยลูกคางคกมันนี่เหมือนผึ้งคาไซ พ่อทำว่าวให้ผมตัวสิ นะ ว่าว วอ อา วอ ว่าว ว่าวเอกว่าว ว่าวโทว่าว ว่าวจัตวา ว่าว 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 หรอยจริงลูกก็อะไร กูยอมรับจริงว่าป้าอืดตั้งตาย ก็อย่าแกวัวควักแกตายโหงนะ น้องเปรตเถอะ ถ้าลูกกู กูตีตายแล้ว แหมมันกระจาดไม่มีห้ามปึ๊ด คำว่าใช้มาเตือนตีก็ทำไมเลย มันกูไปตรงกล้าวันนั้นลูกก็อืดนั้น กูนั่งกินข้าวมาถึงเอาน้ำเทใส่แกง เติมน้ำแกงอีกนะว่าวะ พอกูกดข้าวมา ไม่รู้ไปเอาทรายมาแต่ไหน เพิ่มข้าวเหนียวอีกตะดี แหม พอดีย่ามันมา พรือแล้วว่าเด็กนั้นวะ ดูอีถูกตีแล้วนะ ยังดีอยู่เลย ลูกกูบาดเหลี่ยมจุ๊บเลย พอเดี๋ยวใจแม่มา อ๋อ เติ้นตีกะตะปีเปรตก็เปิดแล้ววะ กูหันไปเห็นคนหล่อดำอยู่พอดี กูทุบเป้าวันเย็นนั้นนึงอ่ะ ตีลูกก็ได้เป้า ผมเลยว่ายิกแทงกู กูยิกยิงบินขึ้นหลังคา ผมกูยิงโป้งปลัดตึง จักแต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 ก ปวดใจกัน เครื่องดังเร็ว กูรุนไปจังแกเครื่องแลกันแล้วจะโลแก โลปี้ได้เข็มป้ามาตัวตัวของมัน ทำว่าวตะพ่อ ถ้าพ่อไม่ทำว่าวให้ใครจะร้อง ทางเหนือต้องคนดีศรีสมร จะยกขอพระเจ้าเท่งครองนคร พระราชบิดรขัดใจเล่า ไม่ทำว่าวให้ลูกชาย ขณะนี้เท่งนายมาคลายปิตุรงค์ ตรงเตียงตรงเรื่องทำว่าว เจ้าไปถึงคนทั้งหลาย มาขอร้องพ่อคนดีพี่ทำให้แล้ว โอราชาใจนั่งลงร้องแม่โอ้ย ว้าว โอ้ย อย่าทำเต้าแล้วกูร้องไม่ได้ตี โอ้ย ไรลูกไอ้เท่ง
ไปไหนตั้งกลับบ้าน แล้วคนมาบ้านยี่เคยเป็น อ๋อ ดื้อกระเปอแล้วเหลือพอไม่ทำว่าไว้ แค้นใจนักที่ห้ามพักไม่ทำว่าไว้ ต้องฆ่าตัวตายในตอนนี้ดีนักหนา หาเชือกหนึ่งเส้น ยาว 2 วาไปผูกคอแขวนปลายพร้าฆ่าตัวตาย คนเลวหน้าหวาตามไปเลยที่ มันบอกไม่ทำว่ากูกล้าไปกลับบ้าน พี่ดมมาทางนี้เถอะ จะให้ผมไปไหน ขึ้นไปบนห้องรักษา หายบ้าแล้วค่อยคุยกัน นะ พี่จะมีเมียใหม่หรือไม่มีเพนไม่ว่า แต่ถ้าหากมีเมียใหม่เราเลิกกันมานี่ โอ้เฮ้ย พี่เท่ง ไม่เห็น บ้าแหละจริงไอ้ต่าง พ่อมึงแหละเกลื่อนตามดู เด็กไปเด็กเจ้าไม่จะเป็นเกลื่อนตี้อะ พี่เท่ง โอ้ ดูเลยฟ้องหัวใจ แม่เอ้ยแม่ โอ้ ใช่อัน ใช่ไปแก่เปรตนั่นกันลำมาแดนกู อ้าว กูก้อยโลกินมั่งเลยเนี่ย ก็มันบาดลวกนะ ให้โรใจไปก็จัดเปรต ตำมาม่า เห็นว่าไม่ใช่เมียมึง อ๋อ ลืมมากูนี่ครับ ตัวไปแล้วเนี่ย ทำว่าว ทำว่าว ไปพี่เท่ง ไปพักผ่อนมา มานี่มา เอารถไฟมาตะ รักษาไอ้ ไหนไอ้บ้าไปรักโบ เฮ้ย เราไปเลยไปบอกกับแม่ กูให้ทำว่าวอยู่ มึงอยู่เฉยๆนะ เราบอกกับแม่ไป เราไปเลยไป มึงก็ไปทำเปียกตัวเดียวได้ติดว่าวอะ ชาติเป็นหมันบ้าเลย โอ้ เป็นผู้ล่วงล้ำพรมแดนครับ พระราชาให้ค่าเงิน 100,000 บาท ถ้าไม่ครบ 100,000 บาท ผมถูกประหารแน่นอน ตามจริงก็ประหารแล้วไม่ใช่เหรอโยม ก็ประหารครับ แต่ว่าพระราชาลดโทษให้ เพราะวันนั้นมันเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของเสด็จปู่ของพระราชา โอ้ นั่นแหละอาจารย์ ทีนี้เติ้นยังเบี้ยเคลียร์ให้สักแสนก่อนนะ ยังโยม แต่ว่ากรรมการ ก็เลยต้องขึ้นตัวเนี่ย เบี้ยยังนะโยม แต่ว่ากรรมการ ได้ไหมกับท่านอาจารย์ เคลียร์สักแสนคนดี มาไม่โยม ไอ้ยังมันยังนั่นแหละ แต่ว่าโด กรรมการ กรรมการดู มาแต่ไหนหลายตัวนี่แกมาในวัดใส่หมวก เข้าวัดเข้าวาได้ปันพรือก็ไม่รู้อะ ใต้โต๊ะนี่ที่ รู้แล้ว ชื่อไร ชื่อโต เคยบวชไหมอะ อะไรก็ เคยบวชเรียนบ้างไหม อย่าแหลงว่าบวชเรียนแหละ ไม่ใช่เขาเรียกบวชเรียน เขาเรียกน้ำที่เรียน ถ้ากล้วยนั่นเขาเรียกบวชกล้วย แต่กันเรียนเขาเรียกน้ำที่เรียน ฉันถามมาเรื่องเกี่ยวกับสวดนี่ ไอ้น้ำที่เรียนนั้นมันเกี่ยวอะไรกับสวดอะ โอ้ ไม่สวดแต่หนึ่งเหนียวไปเลยอะ เอาลูกเอา ไป อย่าให้ได้เว้นวรรคแหละ แหมไปถึงพบต้นไทร ไทรอันต้นไทรว่าอันเมาใหญ่แล้ว ไม่เมาเลย อันรากกองลุย อ้าว อันบ้า โอ้ย ปกติ อันเข้าวัดไม่รู้จักพระมั่งไหม ไม่รู้จักเลยเข้ามาพรือ ไม่อันโค่นได้แล้วนะกับพระ ถ้าไม่รู้จักพระก็โค่นพระตัวไม่แล้วนะ ปะ อันนี้ที่เก่งจริงบอกถามแลที ไอ้ไรอะ ทุกขังอนิจจังอนัตตาคือไอ้ไร ทุกขังอนิจจังอนัตตา แล้วคือไอ้ไรอะ ทุกขังคือหมู เราจะเป็นทุกข์ที่ทุกขัง อนิจจัง อนิจจังโบจับหมู เราไม่นิดเลยลงไปจับเรือ อนัตตาโบซื้อนะ ไม่นัตติซื้อซอยสักอัน แปลกปกติ มาแปลกแปลกแปลกกับเบิดโบผม ไม่จำใบ ไอ้โตไข่ ไอ้แก้วไข่ อย่ามาออกใส่ร้ายไข่เตะกูนะ อ๋อ หนูผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอะครับ เธอชื่อว่านางมาลี ฮะ นางมาลี อันเลย โอ้ แล้วเขามาแต่ไหนอะ ผมอยากรู้จักนะ นางมาลีมาทางนี้เดี๋ยวทีโยม นางมาลีจึงพากายจากที่พัก เห็นผัวรักที่มาใกล้พระฤาษี สังเกตและจำได้ว่าใช่สามีนางมาลี นั่งลงร้อง ตอนนี้นองน้ำตา พอปิดจะดูเทป โอ้
เมียแกแก้ว ไม่รู้
พ่อพิษณุเทพเอ้ย ฉันไม่คิดเลยว่าฉันได้พบกับเติ้นแต่นี้ เนี่ยทุกคนรู้จักไว้กันนะ นางมาลีเมียฉัน เมียแก เด่น อ๋อ เมียแกเด่นนะ กันแกตายก็เลยมารักอยู่กับฤๅษีนี่ อ๋อ ได้ฆ่าคนจริงพอดี พูดจาสำรวมมิดเลยปากนั้น ครับ สามตุบ อันนั้นไอ้ตุกเกณฑ์ควันได้ฉันย้อยกันเนาะ มาลีไซแกมาอยู่ในวัด แล้วฉันถามเติ้นก่อน ว่าไซแกเติ้นต้องมานี่ ฉันตามลูกมา อุดมศักดิ์กับเท่ง พร้อมด้วยนายพูนแก้ว นายเปียก เด็กข้างบ้าน ก็มาสืบหาเธอ ทั้งๆ ที่ฉันไม่เคยบอกเลยว่าเธอเป็นใครอยู่ที่ ว่าเธอชื่อไรอยู่ไหน แม่ของอุดมศักดิ์ฉันไม่เคยบอก ด้วยเหตุผลไรที่เติ้นได้มาคิดส่งกับฉัน ฉันไม่อยากที่จะให้ลูกมีปัญหา ฉันที่ได้หนีเติ้นมาตอนนั้นก็เพราะว่าความยากจน ฉันเข้าใจ ไม่อยากที่จะอยู่ให้ลูกอดอยากนั่นแหละ มาอยู่บ้านท่านเศรษฐีบุญเกิด จนกระทั่งว่าอุดมพรเป็นหนุ่ม อุดมพรได้แต่งงานกับลูกเพ็ญนภา แล้วมันรวยแม่เจ้าพระคุณ บ้านก็ อ๋อ แสดงว่าเติ้นเป็นดองกับเศรษฐีแหละ นั่นแหละ พอดีแล้วกันนั้นนะ พิษณุเทพไม่ตายอย่างเด็ดขาด เข้าไปทูลถวายต่อพระราชา ก็ได้ใช้น้าสาวเดินทางไปที่ธนาคารนะ เติ้นไปตึกเงินที่ธนาคารสักแสน
ถอนไอ้ตรงก็ไม่ใช่ตึก แต่งยาก
ยังอยู่เท่าใดอะ ยังอยู่ 270,000 และถ้าไม่ถอนตีแสนก็คูณตั้ง 270,000 ก็ได้ คูณแสดงว่าถอนหมดแล้วเลยค่ะ อ๋อ นี่เป็นผัวเมียกันเนอะโยม ค่ะ ฉันนี่ที่ต้องมานี่เพราะมาสะเดาะเคราะห์ เพราะว่าท่านอาจารย์ท่านแลว่าฉันมีเคราะห์ ทีนี้การเดาะเคราะห์นี่ต้องหนีมาไม่ให้ใครเห็น ต้องมายามกลาง ในเวลากลางดึก อ๋อ แล้วก็มาอยู่วัดก็ไม่ให้ใครเห็น รู้จักนี่เดี๋ยวซุ่มหญิงนะ อ๋อ ไม่เคยเห็นน้อยจ้ะ ไอ้โถปล้ำจนฤๅษียิงเอาจริง <laughs> ยิง โอ้ไม่ ไอ้ศักดิ์สิทธิ์หล่นก็แจงตายหล่น นี่ ลองเล่ตะ งานบ้ากู เดี๋ยวเราลองเล่ให้แกแจ้งที กูจับทีเล่ว่าของใครไหนวะกัน <laughs> ไอ้ตกนรก นรกเนี่ยมามั่วกู กูคลานไปพบยมบาลเรื่องมาก ซอยวันก่อนมามองบ้านกู กูลักเปิดลมรถรุนถึงนรกเลย ก็ยมบาลว่า โอ้ ก็ที่ตาย ฉันจำเป็นที่จะต้องเดินทาง พาสามีในอดีตของฉันค่ะ ไปที่มหานครจำปาสัก เพื่อที่จะทูลถวายเงิน 100,000 บาทต่อพระราชา แล้วเธอรู้เรื่องฉันแอบฟังอยู่แค่ในกุฏิของท่านมาตลอด ฉันได้โอกาสแล้วที่ได้ช่วยเหลือทดแทนบุญคุณของพ่อพิษณุเทพ พ่อของโบเด็กที่ได้เลี้ยงดูฉัน ฉันทำให้พ่อพิษณุเทพต้องเสียหาย ต้องเสียใจ ที่ฉันหนีมา วันนี้ฉันได้ตอบแทน มาเถิดพ่อ มาตะ กราบนมัสการลาค่ะ ไปโยม ผมจะไม่ลืมบุญคุณสถานที่นี้ที่ทำให้ผมได้พบกับเมียรักของผม ไปโยมนะ ไปไถ่บาปเสีย ไปไถ่ความผิดเสีย ครับ ในฐานะที่ล่วงล้ำพรมแดน ครับ 100,000 บาท ทันเหตุการณ์พอดี ยอดทองไปเถิด ฤๅษีไหม เฮ้ย ไม่ พระครับต้องก็คลาน เขาไปไหว้ แล้วคลานได้ มันกูบอกคลานตึงโดไอ้เปรตโด โอ้ ปีนี้นั่นแล้ว มันจำนวนตายแล้วแหละ เกคลานขึ้นกุฏิแล้ว มันเดี๋ยวเล่น เนี่ย ในเตียวกูมีฆาตกรรมโหด ข้าได้ลงหนังสือนางนวลแล้ว หนังสือนางนวล หนังสือโป๊ กูฆ่าเปลือยเลย ท่านอาจารย์ครับ คือวันนี้ก็ไปยืมเบี้ยท่านสัก 500,000 สัก 5,000 ใช่อะ โอ้ พารถไปชน ทีนี้ผมเตะยืมใครเลย นะอาจารย์นะ มันมาไม่โยม เบี้ยส่วนตัวอยู่ที่ตันยาเลี่ยมพอที่ ตัวนี้ให้หรือไม่ให้ ถ้าตัวไหนตันปลอดภัย แต่ถ้าไม่ให้จึกตัวเดียว ให้หรือไม่ให้ มันปล้นแล้ว กินเต็มนู้มานี่เว้ย นะเราก็กินเต็มนู้ไปนู้เว้ย เต็มนู้มานี่อย่าเดี๋ยวกิน ว่าเพื่ออาจารย์ แล้วปล้น ไม่ใช่ปล้น แต่ถ้าไม่ให้ตาย เบี้ยแค่พันนี่แหม เติ้นเอาชีวิต เติ้นรักชีวิตหรือว่าเติ้นรักเบี้ย ฮะ บอกมาที ฮะ เดี๋ยวถ้าขนาดนั้นฉันไปถามกรรมการวัดเดี๋ยวก่อน ได้ผลเลยนะ ไอ้เหลี่ยมกูก็บอกปล้น ได้ผลเลย ได้ผล ไอ้เหลี่ยมปอบไก่ห่อต่อเดี๋ยวจะ
ไม่ทราบใครครับที่ชักกริชที่แทงอาจารย์
อ๋อ ไม่ครับ คุณชื่ออะไร ผมชื่อยอดทองครับ แต่ว่าผมไม่กริช
อย่าให้กูหาพบนะ ถ้ากูหาพบกูสับมือขาดไปเลยใช่
แกเอากริชไว้กันนี่ กริชกูไว้เดี๋ยวมันยังไง น้อย มึงกริชมึง
น้อยนะ นับ 1 ถึง 3 อย่าให้กูหาพบนะ ชาติเลว อีแทงพระเข้าวัด
แทงวัดที่ ผมลงอะไรแก คุณตักลงไหม น้อย อยู่น้อย นี่ที่มันของกูนี่ อ๋อ เราสู้คนไซ
ให้มันเห็นเดี๋ยวแหละ โอ้ย หน้ามานี่กันแล้ว อ๋อ คนพันนี้นะ เขาเรียกว่ามารศาสนา นี่แหละนี่เดี๋ยวก็เรียกว่าเปรต จริง เข้าวัดเข้าวาก็มาถึงกราบ กับพระก็ไหว้ อันนี้มาถึงอีชักกริชแทง ธรรมเนียมมาไหน เคยทำบุญเกิน 5 บาทไหม มายืมตังค์พระเป็นหมื่นเป็นแสน อย่ามากูฟันคอได้ละ เฒ่าเปล่าๆ อย่างแบบเฒ่าไม่รู้เรื่องไร ดูแลหอกเต้นๆ นะดู ร้านหัวโปกนะ ไม่มีรู้เรื่อง รู้แต่กันแต่ว่าวัดคืออะไร วัดคือสถานที่พึ่งทางใจ ไม่บายใจไปไหนไปวัด ไม่บายกายไปไหน ไปโรงพยาบาล ไม่บายใจไปวัด ไม่บายกายไปโรงพยาบาล ไม่สารไปโรงสี ไม่มันนี่ไปธนาคาร เกิดผมนี่มายืมพระ พระไม่ยืมตังค์อีแทง กูสับหัว เฒ่าเปล่าๆ ถ้าไม่รู้คนรู้สมควรสอนลูกสอนหลานแล้ว ไม่ใช่มาเปรตเสียเอง กูจวกม่อมแต่เคยทำบุญเกิน 10 บาทไหม ไอ้หน้าเปรตนี่ กูร้านหัวโปกครับ เฒ่าเปล่าๆ อย่างกูลิดดูเด็ด เหมือนปี้ เหี่ยวตังค์พระ เท่าไหร่อะ
5,000 ครับ
อย่างเหี่ยวเลย วันนี้กาอยู่
เจ๊งยอดจึก
จำไว้นะ ถ้าว่ากูยังเป็นกรรมการวัดนี้เลย อย่าใครมามั่วกับพระนะ ใครมามั่วกับพระกูฟันไม่ว่าหน้าเด่นแต่ใจก้อย จริง ท่านอาจารย์ เตือนก็เหมือนกัน อย่าขี้คร้านนักเลงกับคนกูฟัน
ต้องก็ เติ้นจำไว้นะ ดูสินะ ทีหลังเติ้นอย่าไปยืมบาตรบ้านผม ผมยืมเบี้ยเท่านี้ เติ้นต้องไปพาคนนอกมาแหลง เติ้นกับแม่ผมว่านะคนเดียวกัน ผมถ้าว่าไม่พี่น้องไม่ใช่ผมโตแหลง ใช่ผมโตยืม เกินไปกว่าบ้าน เติ้นอย่าไปยืมบาตรบ้านผม ถ้าเติ้นไปยืมบาตรบ้านผมนะ ผมจำไว้เลย ผมแกงปลาช่อนให้เต็มสองสายชั้นเลย อย่าเหลือไป ไอ้ทองถ้าเป็นรถใจเก้ได้นี่ปริกายเลย ใส่บาตรสงสัยจะเลย
ชาติเร็วนะอาจารย์
ไปแต่โยมละ
ครับ รู้จักกันนะ กูนี่แหละไอ้บองหลา พระสถาน เจ้าของฉายาคมควันสั้นต่อยห้อยแควก
ดำแดงโบง
อ๋อ ของใจเยอะ อ๋อ พวกเราพี่น้องกัน แต่ได้กันเนี่ยดีละ ท่านอย่าถือกับท่านอาจารย์กับไอ้ทอง มันจะมันบาย นั่นครับ มันจะมันบาย ให้ท่านคิดสักกันว่า มันจำครบ ที่ยืมเบี้ยพระตั้ง 5,000 ถ้าสัก 100 อะนะ ก็ไม่นี่ก็แล้วไป
ดูสิ ใช่แล้วอะ แล้วโบอันก็อย่าติมากันเดียว อ๋อ ไอ้นึกว่าโบเดียวกัน ไม่ใช่ โอ้ ไอ้เตอมาแต่ไหน ผมมาแต่เชียงใหม่เนอะ วัดฉันก็ลำบากอยู่ ไม่ซื้อ ไม่ซื้อ เดี๋ยว กูต้องได้ 3,000 ผมโทรไปได้ก่อน เพื่อนผมเนี่ยอยู่ติดนู้นก็โทร ฮัลโหล เบี้ยวใช่ไหม เบี้ยว เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ กูมาอยู่ที่วัดที่แล้วนี่ เบี้ยวนี่ แล้วตังค์ที่เหลืออยู่เท่าไหร่ 170,000 1,700,000 เหรอ เนี่ยวัดนี้ลำบากอยู่ เราต้องการที่จะทำบุญทอดผ้าป่า เอ้า แล้วทำไมมึงไม่เอาลงมาตังค์อะ ไอ้กูขึ้นไปเอาได้ไง กูนี่ กูพอดีลงมาถึงลูกจ่ายค่าเทอมหมดเลย เอ้า แล้วกูเหมารถขึ้นไปเอาได้ไง ค่ารถตั้ง 5,000 อยู่ ถ้าไปรถส่วนตัว 3,000 เอา 3,000 ก็พอ มึงไม่ลงมาเหรอ ไม่ลงมาแล้วกูไม่ได้ไปนั่น กูไม่มีตังค์แล้ว กูรอไอ้เมียขายยางก่อนนะ เท่าใดอะโยม ค่ารถนะ
3,000 เนี่ยอาจารย์
เขาไม่ปรื้อแล้ว ตัวเดี๋ยวใจฉันจัดการเองหานะ
กระเป๋า กระเป๋า
อันที่ไปเอามาเลยก่อนนะ ผมได้ขึ้นไปเอาเงิน 1,700,000 นู้นมา ได้ ได้
ลาวเว้ย ยันแม่ม จัดแล้วกูนอนกว้างอยู่เป้